ไปเที่ยวถ้ำกัน มีอะไรอยู่ในนี้ เสียบดาบมา ว้าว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 
อืม
เอาอีกตัวนั้นมันซุบอยู่ตรง
อืม
หาเลือดมาเล่นก่อน
เมื่อวานฉันอาบ
เธออาบตอนไหนเลย
ตอนกลางคืน
เลือดเราจะได้เพิ่ม
ฉันอาบตั้งแต่2 ทุ่ม ฉันอาบตั้งแต่2 ทุ่มแล้วก็เลย ใช่
นั่นแหละฉันอาบสองครั้ง
ผ้าคลุมหัวแล้วก็นอน ไปนอนตู้เย็น
กี่ทุ่มแล้ว กี่ทุ่มแล้ว
เอานี่ไปทางไหนวะ
แล้วเขามีเครื่องเคียง อืม
ไปฝั่งทางโน้นแล้วไปทางไหนต่อเนี่ย
ก่อกวน
สองทุ่มแล้วเหรอ
2 ทุ่มไม่ถึงทำไมตัวร้อน
อืม
ไม่รู้ที่ตาบวมไม่มีขา
ตัวร้อนอ่ะ ตัวร้อน
เอาเลือดมา เอาพวกนี้ไม่มีเลือดให้เหรอ
มีเลือดเยอะแต่มีไขมันสูง
พวกนี้ก็นั่งใจเย็นเลยเนอะ แต่ข้าเป็นชอบทำลาย อยู่นิ่งๆก็ยอดยิ่ง ตีซะไอ้ไฟลุก ว้าว
คิดถึงคนร้อน
เนี่ย มันเน็ตแม่ไม่กระติกโอ้แม่ว่า ต้องจ่ายค่าเน็ตพ่อ
ไม่กล้าเสีย
พ่อจ่ายค่าเน็ตเลย
จ่ายของพ่อละของตัวเองมันรอที่3นู่น
ไม่ใช่ก็จ่าย
นึกว่าจะตก เอ้ย
พ่อ ไม่มีอะไรเรียกพ่อ
เอ้ยเกือบไปแล้วเลือดเนี่ย เราได้เลือด เดินดีๆอย่าให้มันตก เฮ้ยเออเฮ้ย ต้องระวังนะครับพวกมันอยู่ข้างล่าง ตรงไหมเนี่ย
มองดีๆ
ตรง เฮ้ย ไอ้หาย
มองดี
เอ้า บ้าไปแล้ว
มองไม่หลัง
อืม
มนุษย์หาย เอาพลังไปกินซะ
พลังอะไร เขาไม่ใช่พลัง อับสาย
นี่เลย
เรานี่แหละ
นี่ไงมีมนุษย์อยู่
มีสารพัดโลกอันนี้เนาะ
ดูชื่อไม่ออกเลยนะพ่อ
นั่นเราใครทำ
ไปไปไป
เรา ดีๆอะปล่อยทิ้งเหรอ กระโดดยองยอง
ไอ้ตัวนั้นมันร้ายกาจ ต้องโดนพลังของข้า
ไม่
มันอยู่ในไห ตัวอะไรมันอยู่ในไห
พ่อ ดูเหรอ โอ้หัวป่ะ
นอนลงไปขยับมาขยับ นอนด้วยกัน
ตัวอะไรวะอยู่ในไห มีของไว้ข้างบนนี้
ตั้งแต่
ไม่มี
ยิงยาโซน
มันไหนมันข้างหลังวะเสียบด่าเข้าไป ตัวนี้มันแลบลิ้นได้ด้วย
มีตัวอะไรนั่งข้างๆคอ นอน ปล่อยมันเป็น อย่าขั้นมันหลายพลอย ดูทำหน้าด้วยดูหน้าไข่ดาวนี่นะ ทำหน้าซึมเลย ไม่ไข่ดาว
โดนจับแล้ว เฮ้ย ไม่รู้ ออกมา
ปับ เลือดมา ข้าหิวเลือด ข้าหิวเลือด
อืม
ว้า
อืม
วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
โอ้
เลือดเอามาข้าเลือด
เหี้ยนั่นแหละ
ต้องเจอพลังเลือด
โดน แกโดน เอาไอ้ยิงอ่ะ
ใส่ขาไงก็หนูเอามันมานอน
เฮ้ย โอ้โห ตกลงมาข้างล่าง ตัวอีกแล้วหาทางไปยากเนี่ย
ทำไมตัวร้อนแต่ไข่ดาว
มันก็ตัวยังปกติ
โอ้ยอย่าสะดุ้ง
ขอกินตับแมวเด้อ
กินกี่ตับลูก
สองได้ไหม เอาไส้ไข่ดาวกับไส้แมว ที่ชื่อว่ามี ใช่ไหม ทำไม
ลูกแม่
งั้นผมกินไข่ดาวแทนได้ไหม
ปัง
อืม อืมแม่เราปลูกได้ ไม่ไข่ดาวเลย โอ้ยพลอย
นะ
อะไรกันนักหนา
พ่ออยู่ไงตอนที่ตาย
เหลือเขาเป็นกินส่วนเลยแต่คนก็มีส่วน
ขึ้นไม่ได้อีก เอ้ยได้ด้วย เอ้าพอขึ้นเสือกหัก
ถูกเลี้ยงดูตามนิสัยดีโดย นิสัยดี
ได้อะไรวะ คู่มือประดิษฐ์หินไหใหญ่ ขึ้นยังไงวะเนี่ย ทางไหนทางนี้ นี่เห็นแล้ว ว้า มันทำร้ายข้า ไอ้ปากยืดเอาไปกินซะ ว้า ลงไปแล้วหนึ่งราว มันอยู่ข้างล่างอีกหนึ่งตัวมันต้องโดน <coughs> เอาไป ตามค่ายหมดเนี่ย ไม่เห็นเหลือสักตอน
ถ้าให้หมดกดดีนะ
กินนอนเงียบ
นอนกดตัวอยู่ใต้
ตายแล้วหายยักษ์ตอนนี้ไปทางไหนวะ
แต่ทำไมมันน้อยจัง
ไปทางไหนต่อ มาจากทางนี้ เราก็ขึ้นไม่ได้แล้วก็ เอาของ ขึ้นมนุษย์ไปนุษย์ ชิงมนุษย์ทางนุษย์
แม่ดูไข่ดาว
ไปทางไหนวะ
แม่ดูไข่ดาว
งงเลย
ดู
ไม่ชอบมะนาวเลยไปก่อกวนมันทำไมล่ะ
ตัวเล็กนะ แล้วแม่ยังเดินมาดมเดินมาเลย
ทางเดียวกันหรือเปล่า เป็นทางไหนทางออกวะเนี่ย เฮ้ย
มือตัวเองก็ควรจะข้าม
เดี๋ยวมุกข้ามเล่นไปเลย
อะไร
ดูมะนาว
ไม่เป็นสุข
ไม่
เดี๋ยวเวลา
มันได้
นี่หรือเปล่าทางที่เรามาหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
ทางใหม่หรือเปล่า หรือว่าทางที่เรามาเมื่อกี้ เฮ้ยหาย มันยืดออกมาปรสิต เฮ้ยกระโดดมาด้วย ปาบ ปาบ เลือดมาให้ข้าเต็มหลอด เล่นเอาสไตล์จุก จำสะเดาเลย
อะไร วันเบอร์อะไรของ
ว้าว มันมาอีกตัวแล้วว้าว มากิน ว้าว มีอะไรอีกไหม ไม่มีเก็บให้หมดเลยพวกเนี้ย
กดดีนะ
<laughs> เก็บให้หมดตดดินนะ
ไม่ตก
ว้าว นี่ กิน เอาไปกินชอบเถอะมาเอาไปกิน ระเบิดหาย เดียวสองเลยไหม ทีเดียวสองเลยไหม เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เรียบร้อย คือท่ามังกรสลัดหาง เฮ้ยเนี่ยเรียกใครวะ
Hey, come on, Daddy. That is the
โดนส้นตีนเขาแน่ๆ
ผม
ปัง น้อยถึงหัวหน้าแล้วเว้ย
เราจะได้สู้กับบอสแล้ว
บึ๊บ
สู้ไม่ ไม่
สู้กับอะไรก็ต้องสู้นะ
ก็สู้กับบอส
แต่ไอตัวนี้มันต้องเจอพลังเถนกวาดลานของเรา เอานี้ก่อน มีพรไหมตรงเนี้ย แบบเราตายเราจะได้ไปอยู่ตรงนี้ เตรียมพร้อมครับลุยกับบอสกัน หน้าตาเลือดเทือนหน่อยนึง
ไม่
หนีก่อนครับหนีหนี ตามผมมาแล้ว ปล่อยให้เพื่อนจัดการนะจะตายแล้วเลยนะ ยืนดูเฉยอ่ะนั่งดูอ่ะ โอ้สุดยอด ไม่กากหรอก แต่ว่า เรามีทุลีเก่งไงลูกร่างแยกของเรา
ร่างแยกของเราเก่งกว่าเรา
เก่งกว่าเราดิเขาหลบได้พ่อหลบไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวออกตรงไหนทีนี้ มาตรงนี้เมื่อกี้เราเข้ามาตรงนี้
แมวแมวรสเปรี้ยว เออคุณแม่ค่ะ สนใจแมวรสเปรี้ยวไหมคะ เปรี้ยวมากเลยนะคะเปรี้ยวจี๊ด
ไม่มีอะไรในนี้เด็กแล้วไม่ทันได้สู้อะไรเลยแม่ ไอตัวลายมันบับบับบับทีเดียวเราเรียบร้อยเลย
อาจารย์ คุณแจกแมวตัวนี้ แล้วคุณแม่ตัวนี้คะ อันนี้คือ
สู้สุสาน
ถ้าตายแล้วนะคะ เราเลี้ยงกันค่ะ
ออกมาแล้วครับ เปิดแสงสว่างหน่อย สวยไหมครับสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันไว้เท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยครับ